สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ จะเปิดอ่านดวงไพ่ยิปซีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นช่วงเดือนของมกราคมนะคะ มกราคมที่เหลือก็คือช่วงกลางเดือนมกราไปถึงปลายเดือนมกรานะคะ อ่ะ การอ่านไพ่ยิปซีครั้งนี้นะคะ จะดูแบบกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่คนใดคนหนึ่งนะ โอเคไหม แต่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยกันกันด้วยนะคะ โอเค ลิ้นพันกัน อ่ะ ที่นีน่าเปิดไพ่วันนี้เป็นไพ่ชุดที่สอง ชุดแรกจะไม่เปิดละ อันนี้จะเป็นชุดที่สอง ดูสถานการณ์ของมกราคมนะคะ โอเคไหม แต่ถ้าใครนะคะ สนใจอยากจะดูเป็นแบบรายละเอียดลึกลงไปกว่าอีกกว่านี้อีก แบบเจาะจงไปอีกนะ อันนี้นีน่าแนะนำให้ดูเป็นแบบส่วนตัวจะดีกว่านะคะ อันนี้คือมันเป็นดูแบบภาพรวมๆนะ โอเคไหมนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่า ราศีกรกฎนะ ที่นีน่ามองเห็นอยู่ตอนเนี้ย เรื่องของความรักของคุณ ที่มันดูเป็นเด่นๆ คือตอนนี้เลยเรื่องของความรัก มันเป็นยังไงนะคะ ความรักของคุณ คุณเป็นคนที่ มันเป็น เป็นลักษณะแบบเป็นผู้หญิงเก่งอะ ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่าผู้ชายเก่ง เก่ง ในที่นี้ก็คือว่า คุณเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งในเรื่องของความรัก เป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งในเรื่องของความรัก เป็นแบบว่า มีเสน่ห์แบบ เอ่อ จะว่ายังไงอะ คือ คุณเป็นคน คุณเป็นคนโดดเด่นในเรื่องของความรักอะ เป็นคนโดดเด่นในกลุ่มอะ แบบนี้อะ โอเคไหม เป็นโดดเด่นในกลุ่ม โดดเด่นในกลุ่มในเรื่องของความรัก เป็นคนที่โดดเด่น โดดเด่น โดดเด่น ชอบทำให้คนที่เข้ามาชอบคุณ หลง หลงรักคุณ คลั่งไคล้คุณเนี่ย เหมือนกับแบบว่าแบบ ต้องแบบเหลียวมองตาม เหลียวมองตามคุณ คุณเป็น คุณเป็นประเภทที่แบบว่า ชอบทำให้คนอกหักอ่ะ ชอบทำให้ ชอบทำให้คนที่เข้ามาชอบคุณมารักคุณอ่ะ อกหักกัน อกหักกันตาม ตาม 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 อะไรประมาณนี้ จะใช้คำพูดยังไงดี เนาะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของความรัก ก็เลยแบบมีคนอกหักเพราะคุณเยอะเลย อะไรแบบนี้ คุณในกลุ่มคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในเพื่อน ในกลุ่มเพื่อนเลย นะ ชอบทำให้คนอื่นอกหักอ่ะ คุณชอบหักอกเขาอ่ะ ใช่ไหม คุณชอบหักอกคนอื่นน่ะ มันเป็นแบบนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า กรกฎ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า สำหรับคนโสดและไม่โสดตอนนี้นะ จะมีคำถามนะ คำถามพิเศษสำหรับคนโสดและไม่โสด ราศีกรกฎคะ คุณชอบทำให้คนอื่นอกหักอยู่เรื่อยเลย คุณชอบทำให้แบบ คุณชอบทำแบบว่า เป็นแบบว่า ไปรักใครสักคนหนึ่งแล้วแบบก็จะเดินหนีจากเขาอ่ะ ไม่ใช่เขาเดินหนีจากคุณนะ คนเนี่ย คุณน่ะ เป็นคนเดินหนีจากเขา โอเคปะ ไม่รู้ว่าตรงใจใครหรือเปล่า นะ โอเค โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า คนที่มีคู่รักอยู่แล้ว มีคู่ครองอยู่แล้ว แบบเป็นตัวเป็นตนนะ แบบใช้ชีวิตร่วมกัน แบบจดทะเบียนสมรส เป็นคู่ผัวเมียกันนะ อันนี้นี่น่าจะถามให้ ว่า ในสถานการณ์ตอนเนี้ย คู่รักของคุณเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ เขายังดีอยู่หรือเปล่า ดีหมายถึงว่าเขาแอบมีกิ๊กไหม โอเคมะ ราศีกรกฎนะ ถามครูบาอาจารย์ให้นะคะ คู่รักของชาวราศีกรกฎนะคะ สำหรับคนที่มีเนื้อคู่แล้วนะ คนที่มีคู่ครองแล้ว ตอนนี้คู่รักของเขามี กิ๊กอยู่ไหม แอบมีกิ๊กอยู่หรือเปล่า เพราะบางคนก็สงสัยว่าแบบคู่รักของฉันมีกิ๊กหรือเปล่านะ อยากรู้จังเลย มีกิ๊กหรือเปล่า มีกิ๊กไหมคะ ขอแค่สี่ใบนะคะ อ่ะ ไพ่ออกมาแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ยังสรุปให้ไม่ได้ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ อันนี้คือเรื่องประเด็นแรกสำหรับคนมีเนื้อคู่แล้วนะ มีคู่ครองแล้ว คู่ครองของคุณ คนรักของคุณเขาแอบมีกิ๊กไหม เขาแอบมีกิ๊กไหม ชาวราศีกรกฎ อีกสองใบ แป๊บหนึ่ง เหมือนไพ่จะออกมาแล้วอ่ะ แต่ยังไม่อยากให้หยิบเลย <laughs> เหมือนจะเห็นแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่ามีไหม อ่ะ อีกสองใบค่ะ อีกสองใบ ขอแบบ เอาแบบตรงๆ เป๊ะๆ เด๊ะๆเลย มาแล้ว มาแล้ว คนรักของคุณ ชาวราศีกรกฎ เขาแอบมีกิ๊กเปล่า ก็เขาเป็นคนมีเสน่ห์คนนึงนะ คนรักของคุณคนเนี้ย เขาเป็นคนมีเสน่ห์คนนึงเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแต่คุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์อย่างเดียว เขาก็มีเสน่ห์เหมือนกัน มันมักจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเขาเรื่อยๆ ก็คือว่า เข้ามาขอ ความรักจากเขาเรื่อยๆ แบบมาขอ ขอแบบเป็นกิ๊กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คู่รักของคุณนะ เข้าใจไหม คู่รักของคุณน่ะ กรกฎ คู่รักของคุณน่ะ บางครั้ง บางโอกาส ก็มีมือที่สามเข้ามา อยากจะเป็นกิ๊กเขาเหมือนกัน แต่ดูแลสถานการณ์ตอนนี้ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าคู่รักของคุณก็ไม่เล่นด้วย ไม่เล่นด้วยกับคนคนนั้นแหละ ไม่เล่นด้วยอะไรประมาณนี้ คือเหมือนกับว่ายืนหยัดอยู่แค่คนเดียว มีคุณแค่คนเดียวนะคะ บางสถานการณ์นะ บางสถานการณ์ก็เหมือนกับว่า ไม่เล่นด้วยกับคนนั้น โอเคไหม เหมือนกับแบบมีใครเข้ามาอยากเป็นกิ๊กอยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเขาก็ไม่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เล่นด้วยหมายถึงว่าคนรักของคุณไม่เล่นกับคนคนนั้นแหละ โอเคไหม อยากจะเข้ามาอยู่ มันอยากจะมีพยายามอยากจะมีมือที่สามเข้ามาอยู่ แต่ดูแล้วมันไม่มีมือที่สามตอนเนี้ย เพราะว่าคนรักของคุณน่ะ ก็ไม่ยอมเปิดโอกาสให้มือที่สามเข้ามา ดีนะ โอเคไหม อ่ะอ่ะถามต่อ ถามต่อ คือคนรักของคุณเขาดี ที่เขาไม่ยอมปล่อยให้มือที่สามเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตคุณกับเขา โอเคไหม นะ อ่ะถามต่อ ถามต่อ ถามต่อ แล้วคนที่คุณคบอยู่ปัจจุบันเนี่ย เขาใช่คู่รักแท้ของคุณไหม โอเคนะ อ่ะ ขอไพ่สี่ เอ่อ ขอไพ่สามใบอีกสามใบนะคะ มันขึ้นมาแล้ว ไพ่ใบหนึ่ง คู่รักแท้ของคุณหรือเปล่า ว้าว อืม ลักษณะเขานี่แบบ อ้วนๆท้วมๆ ดูเป็นอาเซียอาเซียหน่อยนะ ดูเป็นอาเซียหน่อยแบบสายเปย์ไหมอะ ดูเป็นสายเปย์เลยนะเนี่ย <laughs> เขาคู่ เขาเป็นคู่รักของคุณไหม เขาเป็นรักแท้ของคุณไหม อ่ะ อ่ะ ดูให้ต่อ อย่าแป๊บนึงนะ ยังไม่ครบใบเลย อืม เขาก็เป็นคู่รักของคุณนั่นแหละ เป็นคู่รักของคุณเลยแหละ แล้วเขาก็มีแค่คุณคนเดียวอยู่ตอนเนี้ย เขามีแค่คุณอยู่ตอนเนี้ยคนเดียว แล้วคุณก็มาเป็นที่หนึ่งของเขาเลย คือเขาให้ความสำคัญกับตัวคุณมาก คือเขามองเลยว่าแบบ มองเป็นแบบว่า เอ่อ ที่นีน่าพูดถึงคือคนที่มีคู่รักอยู่นะตอนนี้นะ กรกฎคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว คือใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แล้ว เป็นผัวเมียกันนะ แบบจดทะเบียนสมรสกันนะ คนที่คุณรัก สามีคุณหรือภรรยาคุณตอนเนี้ย เขาให้ความสำคัญกับตัวคุณ เขาให้ความสำคัญกับคนในครอบครัว โอเคไหม คือเขาเอาคน เขาเอาครอบครัวเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ มันไม่มีเรื่องของกิ๊กเลย โอเคไหม ดูเป็นแบบ ดูเป็นอาเซียหน่อย แบบดูมีพุงหน่อยอะ <laughs> คนรักของคุณน่ะ เนาะ ไม่มีนะ ไม่ ไม่มีเรื่องรักซ้อนนะ ในตัวเขาตอนนี้ไม่มีรักซ้อน ไม่มีมือที่สาม แล้วเขาก็รักคุณด้วย แล้วก็เขาก็เป็นคู่แท้ของคุณด้วย ในประเด็นที่ถามว่าเขาใช่คนรักของคุณจริงๆไหม ใช่ค่ะ ใช่แน่นอน โอเคไหมคะ นะ สบายใจได้เลยนะ กรกฎนะ คนรักของคุณโอเคไหม ไม่มีปัญหาเลยนะ คนรักของคุณไม่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนนะคะ อยากให้แบบเชื่อใจกัน โอเคไหม เชื่อใจกันนิดนึง ไม่มี ไม่มี ไม่มีเรื่องรักซ้อนขึ้นมาเลย ให้ดูก็ได้ ให้ดูก็ได้ไม่มีรักซ้อนเลย ไม่มีรักซ้อนเลย ไม่มีไพ่ไหนจะจะบอกว่าเป็นรักซ้อนเลยอะไม่มีนะคะ ไว้ใจได้ โอเคนะ อ่ะ ต่อไป คนโสดมาทางนี้ โอ้ยไม่ใช่คนโสด เออ คนโสดถูกต้อง คนโสดมาทางนี้ <laughs> คนโสด คนโสด ถูกไหม คนโสด คนไม่โสด คนโสด คนโสดหมายถึงคนที่ยังไม่มีคู่ เออ คนโสดหมายถึงคนที่ยังไม่มีคู่ จะได้เจอเนื้อคู่กับเขาไหมคะ จะได้เจอเนื้อคู่กับเขาไหม จะมีเนื้อคู่กับเขาไหม จะมีคนรักกับเขาไหม ขอไพ่สี่ใบนะคะ ครูบาอาจารย์ค่ะ อืม ไพ่ออกมาแล้วแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เป็นปัญหาของคนโสดแล้วนะ คู่รักของคุณ คู่แท้ของคุณมีจริงอยู่ไหม อืม เป็นอะไรอ่ะ คนโสดเนี่ย ฮะ รู้สึกเหงาอะไรอ่ะ รู้สึกแบบรอคอยอะไรอยู่ รู้สึกรอคอยอะไรอยู่กับการ แบบเหมือนแบบคนทางไกลอะไรหรือเปล่า คิดถึงคนทางไกลหรือเปล่า ใช่เลย นะ ใช่ไหม คิดถึงคนทางไกลเหรอ คนโสด คิดถึงคนอยู่ไกล รอคอยคนที่อยู่ไกล แหม คนที่อยู่ไกลรู้สึกว่าหน้าตาดีซะด้วย เจ้าคารมคมคาย อืม คิดถึงเขาอยู่ละสิ คนโสด คนรักของคุณมาหรือยัง มันยังต้อง มัน มันเหมือน เหมือนคุณยังต้องรอคอยเขาอยู่อ่ะ คนโสดคะ ตั้งใจฟังนะ คนโสดกรกฎ เหมือนคุณยังต้องรอคอยเขาอยู่อ่ะ เหมือนเขายังอยู่ไกลอยู่เลยอ่ะ <laughs> เหมือนเขายังอยู่ไกลอยู่เลยอ่ะ คุณยังอาจต้องแบบ ยังเดินต้องเดินทางไกลอีกอยู่นะ เรื่องของความรักของคุณน่ะ เหมือนเขายังไม่มาเลยอ่ะ คุณยังคงต้องเหงาอยู่คนเดียวอยู่ต่อไปเลยอ่ะ ตอนนี้อ่ะ คุณยังต้องอยู่คนตัวคนเดียวอยู่นะตอนเนี้ย คนโสดจ๋า ก็คุณไปหลงรักชอบคนลักษณะแบบหน้าตาดีอ่ะ รูปหล่อมีเสน่ห์มีคารม ไปชอบเขาอ่ะ แต่ยังอยู่อีกไกลอ่ะ คู่รักของคุณ คนรักของคุณยังอยู่อีกไกลอยู่ แต่ก็ไม่ไกลมากหรอก แค่ตอนนี้คุณยังแบบต้องรู้สึกว่าอยู่คนเดียวไปก่อน ยังต้องรู้สึกว่าอยู่คนเดียวไปก่อน คุณกำลังมองหาอยู่ตอนเนี้ย มองหาคู่รักของฉันเมื่อไหร่จะมา มันยังไม่มา มันยังไม่มา คุณต้องอยู่แบบคนนี้อย่างแบบเหงาไปก่อนนิดนึง แต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็มา ไม่ ไม่นานหรอก ไม่นาน ไม่ ไม่นานเกินเดือน เดือน เดือนหกอะ เดือนหกเดือนอะไรอะ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา ไม่เกินเดือนมิถุนา เดี๋ยวเขาก็มา คู่รักของคุณนะ ไม่เกินเดือนมิถุนาเดี๋ยวเขาก็มา คนรักของคุณน่ะ คู่รักของคุณ แต่ช่วงเนี้ยกว่าจะถึงเดือนมิถุนาอยู่คนเดียวไปก่อน โอเคไหม อยู่คนเดียวแบบล้านลาไปก่อน ใช้ชีวิตโสดไปก่อนให้มันคุ้ม พอเดี๋ยวเข้ามาก็จะต้องแบบ อันนี้อีก โอเคไหม เดือนอะไรนะ เดือนกรกฎาใช่ปะ มิถุนากรกฎา มิถุนาหรือเดือนอะไรวะ มกรากุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา ช่วงเดือนมิถุนาเดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็มาหาคุณ โอเคไหม เดี๋ยวความรักคนนั้นอ่ะเขาเดี๋ยวเขาก็มาแล้วมิถุนา แต่ช่วงนี้อยู่คนเดียวไปก่อน เงียบๆ เหงาๆ คนเดียวไปก่อน โอเคไหม <laughs> อยู่คนเดียวแบบเหงาแต่แบบลันลาไปก่อนนะ อยู่แบบลันลาไปก่อน อย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะ อย่าเพิ่งท้อใจว่าไม่มีคู่ มีอยู่ คู่น่ะมีอยู่ เพราะตำแหน่งของราศีกรกฎอ่ะ มีตำแหน่งคู่รักความรักอยู่ ไม่ได้อยู่เป็นโสดนะ บอกไว้ก่อน กรกฎไม่ได้อยู่เป็นโสด ไม่ได้อยู่เป็นโสด เพียงแค่คู่รักของคุณน่ะยังมาไม่ถึง รอก่อนแป๊บนึง ประมาณเดือนมิถุนาก็มา เคลียร์ไหมประเด็นเนี้ย โอเค อ่ะอ่ะอ่ะแล้วแป๊บนึงนะคะลูก แป๊บนึงค่ะ อ่ะถามต่อ ถามต่อ และเขาอ่ะ เออ ที่บอกว่าจะมาช่วงเดือนมิถุนาใช่ไหม พี่พูดไปเมื่อกี้ประมาณเดือนมิถุนาก็มา นะ ลักษณะของคนคนนั้นเป็นลักษณะยังไงคะ ลักษณะคู่รักของคุณที่เขากำลังจะมาหาคุณเนี่ย ช่วงเดือนมิถุนา ลักษณะของเขาเป็นยังไงคะ ขอครูบาอาจารย์นะคะ ขอไพ่สี่ใบ คนมีอายุหน่อยนะ มีอายุหน่อยนะ ประมาณแบบสามสิบห้าขึ้นไปอ่ะ มีอายุเป็น ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย ก็แสดงว่าคนที่คุณรออยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ใช่ คนที่แบบดูแบบเป็นเด็กอ่ะ คนที่คุณ คนที่คุณดูเขาอยู่อ่ะเป็นเด็กน่ะ รู้สึกว่าเป็นบุคลิกเป็นเด็กอ่ะ ยังไม่ใช่คนนั้น แต่คนที่ใช่จริงๆอ่ะ คือคนที่มีอายุประมาณสามสิบห้าขึ้นไป ดูบุคลิกเป็นผู้ใหญ่หน่อยอ่ะ คือคนนั้นแหละคือใช่ของคุณ โอเคไหม นะ อ่ะ ต่อนะคะ เหลืออีกสองใบนะ บุคลิกของเขานะ อืม นอกจากจะมีอายุแบบไม่เกิน เออ มีอายุเกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไป บุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือแบบอุปสรรคอะไรต่างๆของเขาเนี่ย เขาสามารถเคลียร์ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็เป็นคนที่แบบเด็ดขาด ทั้งคำพูดทั้งการกระทำ เขาเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ เขาเป็นบุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่เด็ดขาดด้วยนะ อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวก็มา มาแน่นอน คนนี้แหละมาแน่นอน มาหาคุณแน่นอน ที่บอกว่าเดือนมิถุนามาแน่นอนค่ะ คนนี้เลย โอเคไหม ประมาณช่วงวันที่สองมิถุนา สองถึง เอ่อ ประมาณวันที่สองถึงวันที่อะไรอืม เอ่อ สอง สองถึงหกไม่เกินนี้ ประมาณวันที่สองถึงวันที่หกไม่เกิน ช่วงเดือนมิถุนา เขาจะมานะคะ คนคนนี้นะ บุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่นะ ถึงจะใช่ ไอคนที่คุณมองอยู่ตอนเนี้ย ที่แบบดูแบบเป็นเด็กหน่อย ดูหล่อๆหน่อย หน้าตาดีๆหน่อย ไม่ใช่ คนนั้นนะไม่ใช่ โอเคไหม นะ กรกฎ มีอะไรจะถามอีกไหมอ่ะ ข้องใจอะไรอีกหรือเปล่า อืม ถามให้หมดเคลียร์แล้ว เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม เคลียร์อยู่เนาะ โอเคไหม คนที่ไม่โสดนะ ที่ที่พูดถึงนะ โอเคนะ อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรถามต่อ เดี๋ยวนี้น่าจะขอตัวไปอันนี้ก่อนนะ มีนัดกับลูกศิษย์ต่ออยู่นะ เพราะว่ามันจะเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะคะ โอเคไหม นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ขอบคุณค่ะ